ฟิชชิ่ง หรือปีกนก อีกแบบหนึ่ง คือ เราจะ เจาะเหล็กฉาก ยิงกับ ผนังบ้าน ด้านล่างเหล็ก ติดกับผนังบ้าน ติดกับผนังบ้าน แล้วก็เอาเหล็ก นิ้วครึ่ง คูณ 5 คูณ 4 ก็ได้ วางบนเหล็กฉาก แล้วก็ เชื่อมยึด กับเหล็กฉากที่เราเจาะติดกับผนังบ้าน ถ้าเราไม่มีตู้เชื่อม เราเจาะน็อต ตำแหน่ง ที่สอง เหล็กฉาก ตำแหน่งที่สาม สองน็อตยึด แล้วก็เอา สว่าน เจาะด้านบนให้เป็นรูแล้วก็ไปยิง ยึดกับ ตัวด้านล่าง ถ้าไม่งั้นก็ใช้พุกยาวน็อตยาวยิงยึดจากข้างบนลงล่างเลยก็ได้ แล้วก็เอาแดบยิงปิดด้านบนนี้ ถ้าตัว ต่อเติมนี่สุด ตัวสี่สุด ปีกนกเหล็กนี่จะไม่ลงตาม แล้วก็ท่านเอาปูนปิด ก็ได้ ไม่งั้นก็เอา เหล็ก สังกะสี บางๆยิงปิดมาหาลอน แล้วก็ ยิงพับเป็นตัว L ไปตามหลังคายิงยึดนี้ น้ำจะไหลมาจากนี่ก็มันจะไม่กระสาดเข้าไปหา เก็บรอยต่อระหว่างตัวต่อเติมในบ้าน นี่คือฟิชชิ่งเหล็กลอยสำเร็จรูป อีกแบบหนึ่ง ทำได้สองอย่าง บ้านท่านสุด ต่อเติมสุดจะไม่สุดตาม อาคารที่เราต่อเติมมันจะอยู่คงที่ แค่เราเอาแค่ ไอ้สังกะสีปิดแล้วก็เอาปูนอุดใต้ฟิชชิ่งลอยเหล็กนี้ กันน้ำซึมเข้าบ้านจะไม่ทรุดตาม ถ้าทรุดก็เอาปูนอุดเหมือนเดิม ถ้าเป็นสังกะสีพับตัว L แล้วก็ นี่จะดีกว่า เพราะว่ามันจะไม่ไหลตกตามบ้าน ยิงฝากยึดกับตัวผนังบ้านแล้วก็พับเป็นตัว L ลงมาตามหลังคาบ้าน นี่คือฟิชชิ่งที่ดีที่สุดอีกแบบหนึ่ง ทำง่าย ไม่ต้องเชื่อมเหล็กหลายช่วงหลายต่อ เพียงเชื่อมเหล็กลอง นิ้วคูณ 5 ก็ได้ นิ้วคูณ 6 ก็ได้ ง่ายๆ นี่คือสูตรของกันยา Entertainment ที่มีประสบการณ์ทำโครงหลังคาฟิชชิ่งลอย ดีกว่าฟิชชิ่งปีกนกคอสลอมันยุ่งยาก เปื้อนปูนมอมแมมมาก อย่างนี้ไม่สกปรก ซ่อมง่าย ถ้าคอสลอ ถ้ามันน้ำหนักมันมาก มันจะทรุดตัวปริ ขอบคุณมากที่ติดตามช่องกันยา Entertainment